ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการติวสอบเข้าม.4 นะครับสำหรับวันนี้นะฮะเราก็จะเริ่มต้นกันที่หน้าที่2นะครับในข้อที่4นะฮะ คราวนี้ก็ถามว่าอะไรก็บอกว่าค่าโดยประมาณนะฮะชัดเจนเลยแสดงว่าโจทย์ต้องการให้เรานี่หาค่าโดยประมาณนะของตัวนี้รู้ว่ามันเท่าไหร่ซึ่งโจทย์ได้กำหนดว่ารูท3มีค่า 1.73 นะลูกนั่นก็หมายความว่าถ้าคิดเสร็จได้รูท3ตัวเองต้องใส่ 1.73 ลงไป ถ้าคิดเสร็จได้รูท2ให้แทนค่า 1.41 ลงไปนี่คือความหมายของโจทย์นะครับคราวนี้ถัดมาเนี่ยนะฮะเรามาดูครับว่าโจทย์ได้ให้อะไรหนูมานะฮะ มันให้ตัวนี้มาลูกหนูก็ต้องมาคิดดูว่าอย่างไรการคิดตรงนี้นะลูกมันมี2จุดตรงนี้ครับถือได้ว่าเป็นจุดที่1ครับที่หนูต้องคิดลูกคิดแยกกันลูกแล้วเดี๋ยวค่อยเอามาลบกันอีกทีหนึ่งนะฮะตรงนี้ถือได้ว่าเป็นจุดที่2ลูกเพราะว่าหนูคิดแยกออกเป็น2จุดแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยเอามาลบกันลูกแค่นั้นเองโอเคนะครับคราวนี้ถัดมาเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะเรามาดูวิธีการครับสำหรับจุดที่1เนี่ยนะฮะมันคืออะไรฮะมันคือ square root 3ลบ square root 2นะฮะ แล้วทั้งหมดนี้นะฮะหารด้วยอะไรครับ square root 3บวกกับ square root 2ฮะแบบนี้นะฮะโอเคนะครับ เราสังเกตได้ว่าข้างล่างมันติด root เพราะฉะนั้นหนูต้องทำให้มันไม่ติด root ครับนะการทำให้ไม่ติด root ทำอย่างไรนะฮะหนูก็หาสังยุคมันขึ้นมานะฮะนะลองหาสังยุคสังยุคตัวบนหรือตัวล่างพูดคำตอบคือสังยุคของตัวล่างซึ่งสังยุคของมันคืออะไรนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะสังยุคของเขาก็คือ root 3ลบ root 2นั่นเองลูกหนูแค่เปลี่ยนเครื่องหมายลูกแค่นั้นเองนะฮะเปลี่ยนเครื่องหมายจากบวกเป็นลบก็จะได้สังยุคต่อไปเมื่อได้สังยุคเสร็จให้นำสังยุคที่ได้นะลูกมาคูณ ตัวข้างล่างนะฮะก็คือรูท3ลบรูท2นะฮะมาคูณลูกคราวนี้ถัดมานะฮะตรงข้างบนนะฮะ เราก็คูณด้วยสังยุคเช่นกันนะฮะตัวเดิมลูกก็คือ square root 3นะฮะลบ root 2ลูกตัวนี้นะครับเราก็เอามาคูณกันแค่นั้นเองนี่ก็คือจุดนี้นะฮะ คราวนี้ถัดมาเนี่ยนะฮะ ต่อไปสิ่งที่เราควรจะนำมาใช้นะฮะในการหาผลคูณคืออะไรนะฮะเราก็มาดูกันครับ เอาตรงข้างล่างก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับตรงข้างล่างนะฮะนะตรงข้างล่างตรงนี้นะลูกเราสังเกตนะครับว่าข้างล่างเนี่ย ข้างหน้ามันเหมือนกันถูกไหมข้างหลังเหมือนกันตรงนี้บวกตรงนี้ลบถามว่าลักษณะแบบนี้นะฮะมันหมายถึงใครมันจะหมายถึงผลต่างกำลังสองลูกก็คือสูตรผลต่างนั่นเองนะฮะซึ่งสูตรผลต่างเนี่ยนะฮะครูอ้อมก็เขียนให้หนูดูอยู่บ่อยวันนี้ก็เขียนอีกทีหนึ่งนะฮะ a กำลังสองลบอะไรฮะลบ b กำลังสองนะฮะมีค่าเท่าไหร่พูดa บวก b นะฮะคูณกับอะไรครับ a ลบ b ฮะอันนี้ก็คือสูตรที่นำมาใช้ในการคำนวณข้างล่างลูกมันจะเร็ว คราวนี้นะฮะเราสังเกตนะครับสิ่งที่หนูเห็นเนี่ยมันจะอยู่ในรูปนี้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไว้นะครับสูตรฝั่งนี้นะฮะหน้าที่ของมันที่ครูอ้อมเคยสอนก็คือใช้ทำอะไรลูกหาผลคูณถูกไหมฮะส่วนทางซ้ายตรงนี้นะฮะใช้ทำอะไรลูกใช้ในการแยก นะฮะตัว ประกอบลูกนะฮะอันนี้ก็จดไว้นะครับว่าสูตรด้านซ้ายด้านขวาใช้ทำอะไรวันนี้เขาแยกตัวประกอบมาให้ก็แสดงว่าหนูก็ต้องไปหาผลคูณนั่นเองซึ่งวิธีการหาผลคูณนะลูกไม่ยากหนูเอาตัวหน้า นะครับกับตัวหลังลูกเลือกมาสักวงเล็บหนึ่งอันไหนก็ได้เพราะมันเหมือนกัน นะฮะมายกกำลังสองแล้วก็จับมาลบกันนะฮะแค่นั้นเองนะข้างบนเนี่ยกูว่ายังไม่คิดนะ ขีดไว้ก่อนข้างบน ข้างล่างได้อะไรนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เรากำลังลุ้นกันนะฮะ คราวนี้ข้างล่างนะลูกเราจับ square root 3มายกกำลังสองนะฮะ square root 3นะฮะยกกำลังสองมันก็คือ root 3คูณ root 3ถามว่าได้อะไรก็คือ root 9 root 9นะ ถอดออกมามันก็ย่อมได้3ลูกโอเคนะฮะเสร็จเรียบร้อยนี่คือตัวยกกำลังสองลูกแล้วใส่ลบเลยฮะตามสูตรตรงนี้ฮะนะต่อไปนำตัวหลังยกกำลังสองฮะตัวหลังยกกำลังสองก็คือ root 2คูณ root 2ย่อมได้ root 4 root 4ถอดออกมาได้เลขอะไรเลข2โอเคไหมฮะนี่คือข้างล่างลูกใช้สูตรมันก็เร็ว ข้างบนเนี่ยจริงๆแล้วใช้สูตรด้วยก็ได้นะครับนะใช้สูตรก็ได้นะครับหรือคูณทีละตัวก็ได้วันนี้ครูอ้อมจะคูณทีละตัวแล้วกันนะฮะมันจะได้เห็นภาพชัดเจนลูกเอาตัวนี้คูณตัวนี้ลูก root 3คูณ root 3ได้ root 9ถอดออกมาได้เลข3ลูกใส่ไป ต่อไปเสร็จแล้วเอา root 3ไปคูณกับ ลบ root 2บวกคูณลบได้ลบลูกใส่เครื่องหมายก่อน root 3คูณ root 2ก็เอา3กับ2ไปคูณกันลูกได้ root อะไรฮะ root 6ทำไม3กับ2ถึงคูณกันได้เพราะ3อยู่ใน root 2ก็อยู่ใน root ลูกมันคูณกันได้ก็จะกลายเป็น root 6แต่ถ้าไปเจอตัวนี้ลูกเช่น2คูณ root 2นะฮะถามว่าได้อะไรผลลัพธ์คือ2 root 2ลูกเขียนให้อยู่ในรูปผลคูณแบบนี้ฮะ ทำไม2ถึงไปคูณ2ข้างในไม่ได้เพราะ2ตัวนี้ไม่มี root คูณอย่าเอา2ตัวนี้ไปคูณข้างในมันจะผิดนะฮะมันจะได้ในรูปนี้ครับโอเคนะแยกให้ออก ต่อไปเสร็จแล้วนะฮะเมื่อผ่านนะครับวิธีการตรงนี้ไปต่อไปนะฮะหนูก็เอาลบ root 2นะไปควรว่างั้นไปคูณนะฮะว่าพูดผิดนะครับไม่ใช่ขนมนะฮะ ลบคูณบวกได้ลบแน่นอนลูก root 2คูณ root 3ก็ได้ root 6นี่แหละครับเหมือนเดิมนะฮะต่อไปเสร็จแล้วลบกับลบตรงนี้คูณกันได้บวกลูก root 2คูณกับ root 2ลูกไปต่อนะตรงนี้เอา root 2ไปคูณ root 2ได้อะไรพูด root 4ถอดออกมาได้เลข2นั่นเองเสร็จเรียบร้อยคราวนี้ครูอ้อมขออนุญาตเลื่อนก่อนนะครับ ต่อไปลูกข้างบน3บวก2ย่อมได้5ถูกไหมฮะครูอ้อมก็จะเขียนเลข5ไว้ลูก5 นะฮะต่อไปเสร็จแล้วลบรูท6กับลบรูท6ก็จะกลายเป็นลบ2รูท6นะฮะโอเคเสร็จเรียบร้อยลูกข้างล่างส่วนเท่าไหร่ฮะส่วน1ส่วนเป็น1ต้องเขียนไหมครับไม่ต้องนะครับเพราะฉะนั้นสรุปแล้วตรงนี้ได้5ลบ2รูท6ลูกอ่ะต่อไปก็รอลูกไปคิดจุดที่2ฮะ จุดที่2นะฮะลบดึงลงมาลูกนำรูท3มาคูณรูท3ได้รูท9ย่อมได้3แน่นอน 100% นะฮะ ต่อไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ การคูณในครั้งนี้เนี่ยคูณอย่างไรให้มันง่ายและดีที่สุดนะลูกก็คือคูณอย่างนี้ฮะให้หนูนำลบรูท3นะคือทั้งลบทั้งรูท3คูณเข้าไปลบคูณบวกได้ติดลบชัวร์ ต่อไปลบนะฮะมาคูณกับลบตรงนี้มันจะกลายเป็นบวกลูกนี่คือวิธีคูณที่ดีนะครับควรเอาลบคูณเข้าไปพร้อมกับรูท3นะฮะ ต่อไปรูท3คูณรูท8นะครับได้อะไรมันจะได้สิ่งนี้ลูกว่มเขียนให้ดูฮะก็จะกลายเป็น3คูณ8ถูกไหม แบบนี้3คูณ8นะฮะ ข้างล่างไม่มีก็ช่างมันนะฮะลบ ต่อไปเสร็จแล้วมันคือ3นะฮะบวก รูท8คูณ3ตรงนี้นะฮะได้เป็นรูท24ทดเลขกันสักนิดหนึ่งนะฮะรูท24ลูกได้รูท24หนูแยกออกมาเป็นนะฮะก็คือ4คูณกับ6 6 4 24ลูกเพื่ออะไรเพื่อถอดรูทนะฮะเลข4ลูกจะได้คิดง่ายขึ้นนะฮะถอดรูท4ถอดได้เลข2ลูกเอาไปไว้ข้างหน้าแล้วก็คูณด้วยตัวที่ถอดรูท2ไม่ได้ก็คือ6ลูกไว้อย่างนี้นะฮะโอเคเสร็จเรียบร้อยฮะ คราวนี้ต่อไปนะครับเสร็จแล้วไปต่อลูกก็ชักมาลงมาเลยลูกมาลบยาวๆเลยกับตัวนี้ฮะลบ3บวกกับ2รูท6ฮะ โอเคนะครับต่อไปนะครับเราสังเกตอย่างหนึ่งนะลูกตรงนี้นะ คำว่าบวก2รูท6หมายถึงหนูมีเงินอยู่บวก2รูท6บาท ลบ2รูท6หมายถึงคุณใช้ไปหมดเลยเหลือไหมไม่เหลือนะครับสุดท้ายครับเหลือใครลูก5ลบ3ตอบเท่าไหร่ลูก2นั่นเองนะครับโอเคฮะ วันนี้ตอบ2ตอบช้อยไหนลูกช้อยหมายเลข2คราวนี้ครูว่ามีคำถามลูกพวกนี้ได้ใช้ไหมไม่ลูกโจทย์หลอกมาเฉยๆนะครับไม่ได้ใช้นะครับโอเคใครที่ไปแทนค่าตรงนี้เลยแล้วคิดนะกระอักเลือดนะฮะบอกไว้ก่อนนะเพราะว่าอย่าทำอย่างนั้นลูกอ่ะคราวนี้ให้ลอกคำตอบลงไปครับ โอเคนะฮะเสร็จเรียบร้อยนะฮะคราวนี้ถัดมานะฮะเราไปดูกันต่อในข้อที่5ลงมาดูข้อที่5ข้อที่5นี้ไม่ยากนะครับแต่ว่ามีสิ่งนี้เกิดขึ้นด้วยคือ x น้อยกว่า0นะลูกกับ y น้อยกว่า0ในนี้นำไปใช้แน่ๆนะฮะแต่ว่าใช้อย่างไรนะลูกเดี๋ยวเราก็มาดูกันอีกทีครับคราวนี้ตรงนี้เป็นเรื่องของการถอดรูทนะครับนะเป็นเรื่องการถอดรูทหรือเรื่องกลโดยเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นคิดอย่างไรหนูคิดทีละจุดลูกคิดจุดนี้ก่อนเป็นจุดที่1นะครับ ต่อไปนะฮะหนูคิดจุดนี้ลูกเป็นจุดที่2ฮะ ต่อไปนะครับจุดที่3นะฮะก็คือจุดนี้นะครับนี่ก็คือจุดที่3ของเราลูกเราก็คิดเป็นจุดๆไปแค่นั้นเองนะฮะ อ่ะคราวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับเรามาดูกันต่อครับ จุดที่1เนี่ยถอดรูท2ของพวกนี้ได้อะไรนะฮะถอดทีละตัวลูก16ถอดรูท2นี้ได้เลข4แน่นอน 100% 4 ลูกอาศัยไว้4 x กำลัง2นะลูกถอดรูทที่2ได้อะไรนะครับก็ไม่ยากลูกรูท2หนูก็ใช้เลข2นำเลข2นะลูกไปหาร2ตัวนี้มันก็จะได้1เพราะมันจะได้ x ครับก็คูณ x ต่อไปเสร็จแล้วถอดรูท2ของ y กำลัง4ได้อะไรหนูก็นำ2ตัวนี้ลูกไปหาร4ได้ y กำลัง2ลูกโอเคเสร็จเรียบร้อย ต่อไปเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะสำหรับตรงนี้มันเป็น square root คู่ นะครับนะมันเป็น square root คู่คือ root 2ใช่ไหมถ้านะฮะ มันมีนะฮะนะถ้ามันมีต้องว่าอย่างนี้นะฮะถ้ามันมี คราวนี้นะ ปรากฏว่าตัวแปรนะลูกมันมีเลขชี้กำลังเป็นคี่ถ้าเลขชี้กำลังตัวแปรเป็นคี่นะแล้วเป็น square root คู่หนูจะต้องใส่ค่าสัมบูรณ์คร่อมค่าที่คิดได้เสมอลูกว่าตรงนี้หนูต้องคร่อมไว้ก่อนแบบนี้นะฮะนี่คือจุดแรกครับ เดี๋ยวครูอ้อมก็จะทวนอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับเรื่องของ การใส่ root หรือไม่ใส่ root นะฮะนี่ก็ต้องมาทบทวนบางคนไม่รู้ว่าใส่อย่างไรการใส่ root จะเกิดขึ้นในกรณีที่เป็น root คู่ลูกนี่คือเงื่อนไขแรก ต่อไปนะครับใส่เราจะใส่ตรงเป็น root คู่เสร็จต่อไปแล้วยังไงต่อก็คือว่าให้ดูว่าเลขชี้กำลังตัวแปรเนี่ยเป็นคี่หรือเป็นคู่ถ้าเลขชี้กำลังตัวแปรเป็นคี่นะฮะ1ตัวอย่างน้อย1ตัวนะลูกเราก็ใส่ square root คู่ตัวทีครับใส่ absolute หรือว่าค่าสัมบูรณ์ลงไปนะฮะโอเคนะฮะวันนี้ x เนี่ยนะครับเลขชี้กำลังเป็นเลขคี่ลูกเราก็เลยต้องใส่ค่าสัมบูรณ์ลงไปโอเคนะครับ คราวนี้ถัดมานะฮะเสร็จแล้วเราไปกันต่อนะครับ ตัวต่อไปลูกมันเป็น square root 3นะตัวต่อไปเนี่ยมันเป็น root 3คราวนี้พอเป็น root 3เนี่ยนะฮะเราก็ต้องมาดูว่าอย่างไรสำหรับ root 3พวกนี้ไม่มีผลนะครับนะสำหรับ square root 3ซึ่งมันเป็น square root เลขคี่ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นถอดได้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นครับไม่ต้องมีการใส่ค่าสมบูรณ์อะไรลงไปนะฮะ ต่อไปตรงนี้ฮะ8ถอด root 3ได้เลขอะไรลูกเลข2ครับหนูก็ใส่ไป ต่อไปเสร็จแล้วนะครับx กำลัง3ลูกนะ x กำลัง3คราวนี้หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะเวลาเราถอด root 2นะฮะเราจะถอดอย่างไรนะครับสำหรับข้อนี้นะวิธีการถอดนะฮะก็ไม่ยากครับ root 3หนูใช้เลข3นะฮะ ไปหาเลขชี้กำลังของตัวแปรซึ่งมันจะได้1นะของ x ถูกไหมฮะเพราะว่าเราก็ใส่ไป x กำลัง1นะฮะต่อไปเอา3ไปหาร6นะฮะได้ y กำลังอะไรฮะ y กำลัง2ลูกแบบนี้ครับโอเคนะฮะส่วน8ตัวนี้นะครับก็คือ2คูณกัน3รอบนะครับ2คูณกัน3รอบเนี่ยมันจะได้8ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น2คูณ3รอบก็คือ2คูณ2คูณ2หนูก็เลือกมาตัวหนึ่งเพราะก็เลยได้2นั่นเองหรือถ้าพูดเป็นภาษาพูดก็คือว่าเลขอะไรเอ่ยคูณกัน3ครั้งแล้วได้8ซึ่งก็คือ2นั่นเองโอเคนะฮะนี่ก็คือตรงนี้ฮะต่อไปตรงนี้จะไม่มีการใส่ค่าสัมบูรณ์ใดๆนะลูกเพราะมันเป็น square root คี่โอเคนะครับต่อไปเสร็จแล้วเจอ square root คู่อีกแล้วลูกเราก็ถอดทีละตัว625นะฮะ625คืออะไรมาดูตรงนี้ที่ทดครับ625นั้นเกิดจากเลข5ลูกคูณกันทั้งหมด4ตัวครับ นะคูณ5แล้วก็คูณ5โอเคนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเป็น square root ที่4ก็คือคิดว่าเลขอะไรเอ่ยที่หน้าตาเหมือนกันคูณกัน4ครั้งแล้วได้625ซึ่งใครครับวันนี้5นั่นเองนะลูกวันถอดออกมาได้5แน่นอนใส่เลยนะฮะ ต่อไปเสร็จแล้วครับ x ยกกำลัง4ได้เท่าไหร่เมื่อถอด root 4ลูกหนูก็ใช้เลข4ครับนะ root 4ใช้4ลูกไปหาเลขชี้กำลังของ x ได้เป็น x ยกกำลัง1ถูกไหม4หาร4มันได้1ต่อไปนำเลข4ไปหาเลขชี้กำลังของ y ลูกซึ่งก็คือ8 4หาร8ได้เท่าไหร่ฮะ2นะฮะเพราะฉะนั้นเสร็จเรียบร้อยได้ค่า y ยกกำลัง2ออกมาหลังจากที่ถอด root 4เสร็จแล้วนะฮะนี่คือวิธีการคิดครับต่อไปปรากฏว่าเลขชี้กำลังของ x นะลูกมันเป็น1ซึ่งมันเป็นคี่ซึ่งตัวนี้มันก็เกิดจาก root คู่เพราะใส่ค่าสัมบูรณ์ไหมใส่นะครับใส่หมดแหละนะฮะตรงนี้อ่ะเรียบร้อยลูกนี่คือขั้นตอนแรกอ่ะให้ลอกตรงส่วนนี้ลงไปก่อนนิดหนึ่งนะครับ คราวนี้ต่อไปนะครับเสร็จแล้วเนี่ยถัดมาลูกสำหรับตรงที่ใส่ค่าสัมบูรณ์นะลูกค่าสัมบูรณ์เนี่ยนะครับขออธิบายนิดนึงนะลูกสิ่งที่อยู่ในค่าสัมบูรณ์เนี่ยนะลูกมันเป็นได้ทั้งค่าบวกและค่าลบนะ เป็นได้ทั้งค่าบวกค่าลบแต่ตอนที่ออกมาจากค่าสัมบูรณ์แล้วเนี่ยนะฮะนะ มันจะเป็นแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่โจทย์ให้มา อีกรอบนะฮะสำหรับสิ่งที่อยู่ในค่าสัมบูรณ์นั้นเนี่ยนะฮะมีทั้งค่าบวกค่าลบลูกนะฮะ ตอนออกมาแล้วเนี่ยนะฮะจะเป็นแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดให้วันนี้โจทย์บอกว่า x เนี่ยมันน้อยกว่า0แล้วก็ y น้อยกว่า0ครับเพราะฉะนั้นนะวิธีการคิดนะฮะก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับหนูคิดว่านะตัวนี้เมื่อถอดค่าสัมบูรณ์ออกนะใน step ต่อไปเนี่ยจะได้อะไรจุดนี้คือจุดที่ยากครับนะเพราะใน choice จะมีคำตอบทั้งหมดนะครับหนูสังเกตนะใน choice มีคำตอบหมดเลยนะฮะคราวนี้ข้อนี้นะครับปรากฏว่านะครับy เนี่ยนะฮะมันน้อยกว่า0ถ้าหนูใส่ตรงนี้ลงไปด้วยค่าลบถูกไหมฮะ y น้อยกว่า0 y เป็นลบยกกำลังสองได้ค่าบวกแน่ๆแต่ประเด็นอยู่ที่ตัวนี้ลูก x มันน้อยกว่า0คือมันเป็นลบมันจะส่งผลให้พวกนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับเป็นค่าอะไรลูกเป็นค่าลบนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับผลสุดท้ายหลังจากที่ถอดค่าสัมบูรณ์แล้วนะครับมันจะติดลบลูกได้อยู่ที่ลบ 4xy กำลัง2นะฮะสำหรับตัวนี้นะครับนะได้ลบ 4xy ทั้งหมดยกกำลัง2ด้วย เหตุผลตรงนี้ลูก x น้อยกว่า0ติดลบครับ ต่อไปมาดูก้อนนี้ครับเหมือนเดิมเลยลูก x น้อยกว่า0นะฮะ y กำลัง2ไม่ต้องไปดูลูกพิจารณาตรงค่าของ x ครับปรากฏว่า x น้อยกว่า0ก็จะส่งผลให้ค่าในนี้นะฮะหลังจากที่ถอดค่าสัมบูรณ์แล้วติดลบเช่นกันลูกนั่นก็คือลบ 5x y ทั้งหมดยกกำลัง2นะฮะส่วนตรงนี้ก็คือบวก 2xy เหมือนเดิม นะฮะไม่เปลี่ยนนะครับโอเคเรียบร้อยต่อไปก็บวกลบกันครับลบ5 x y กำลัง2กับตัวนี้เป็นเอกนามที่คล้ายกันทั้ง3ตัวเลยเพราะว่าบวกลบกันได้หมดนะฮะลบ5บวกลบ4มันจะกลายเป็นลบ9ลบ9บวก2แน่นอนลบ7ครับ x y ทั้งหมดยกกำลัง2ตอบช่วยหน่อยฮะวันนี้ชอยหมายเลข4นะครับข้อนี้นะครับคิดผิดก็มีคำตอบนะครับเพราะฉะนั้นระวังให้ดีกับจุดนี้นะครับอ่ะตอนนี้ก็ ลอกคำตอบลงไปเลยครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับตรงนี้นะฮะนะ สำหรับข้อนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่ยากนะครับเพราะมันมีการนำทฤษฎีนะครับเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นการคิดนะครับมันก็จะยากขึ้นนิดหนึ่งนะครับคราวนี้ต่อไปนะฮะเสร็จแล้วเราไปดูกันต่อนะฮะในหน้าที่3นะฮะ สำหรับหน้าที่3นะฮะเดี๋ยวลองดูความย้อนกลับไปที่หน้า2นิดหนึ่งนะฮะน่าจะมีอีกสักข้อหนึ่งโอเคครับหน้า2ยังมีอีกข้อหนึ่งลูกนะมาดูข้อนี้ก่อนนะครับนะก็น่าจะเสร็จข้อนี้แหละวันนี้ ข้อนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับการคิดนะครับหนูต้องคิด4จุดลูกจุดนี้เป็นจุดที่1นะครับจุดนี้เป็นจุดที่2ฮะส่วนจุดนี้เป็นจุดที่3ส่วนจุดนี้นะครับมันจะเป็นจุดที่4นะครับนะคราวนี้เสร็จแล้วนะจุด1จุด2จุด3จุด4หนูก็คิดเป็นจุดๆครับวิธีคิดอย่างไรลูกก็คือตัวส่วนติดรูทหนูก็เอาสังยุคของมันนะครับมาคูณทั้งเศษและส่วนลูกอ่ะคราวนี้เราเริ่มต้นกันที่ตัวแรกนะฮะ ตัวแรกก็คือเศษเป็น2นะฮะส่วนเป็นอะไรฮะ รูท8นะครับลบกับรูท6นะครับโอเคนะฮะต่อไปเราก็นำสังยุคของมันนะลูกมาคูณเข้าไปนะฮะแค่นั้นเองซึ่ง สังยุคของมันเนี่ยนะฮะวันนี้เป็นใครเลยดูข้างล่างครับซึ่งก็คือรูท8นะฮะคูณกับอะไรฮะรูท6นั่นเองโทษทีครับบวกรูท6นะฮะครูว่าเขียนเครื่องหมายผิดอีกแล้วนะฮะ คราวนี้ก็ตรงนี้เป็นบวกลูกเพราะฉะนั้นการหาสังยุคไม่ยากเปลี่ยนเครื่องหมายตรงกลางครับง่ายที่สุดแล้วหนูก็นำตัวสังยุคนี่แหละครับคูณทั้งบนแล้วก็ล่างเลยนะฮะแบบนี้นะฮะอันนี้ก็คือตัวแรกลูกเสร็จเรียบร้อยนะฮะต่อไปลบนะฮะ คราวนี้ลบตัวนี้นะครับครูอ้อมแนะนำนะลูกไอ้ลบอยู่ข้างหน้าแบบนี้ตัวบอกเลยว่ารำคาญหูรำคาญตานะฮะเพราะว่าทำยังไงรู้ไหม วิธีการก็ไม่ยากครับก็คือหนูเอาลบตัวนี้นะครับย้ายไปไว้หน้าเลข2แล้วก็หนูใส่เครื่องหมายบวกแทนลูกแบบนี้นี่คือวิธีการที่ดีลูกแล้วก็ปลอดภัยนะฮะฟอนต์จะเป็นแบบนี้ลูกอ่ะต่อไปเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะหาสังยุคมาคูณลูกสังยุคนะฮะของรูท6นะครับลบรูท4นะฮะมันจะเป็นใครเสียไม่ได้นะครับนอกจากนะฮะตัวมันเองแค่นั้นเองนะฮะอ่ะคราวนี้ตัวมันเป็นใครมาดูซิ ก็คือเปลี่ยนเครื่องหมายตรงกลางลูกแค่นั้นเองนะฮะเพราะมันก็จะกลายเป็นรูท6บวกกับรูท4ลูกนี่คือสังยุคที่ครูอ้อมพูดถึงนะฮะหนูก็นำไปคูณนะฮะทั้งบนแล้วครับแล้วก็ล่างเลยนะฮะแบบนี้นะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยฮะตัวต่อไปก็ทำเหมือนกันนี่แหละครับนะ เศษเป็น2นะฮะส่วนด้วย รูท4นะครับลบรูท2ฮะ ต่อไปนะครับเราก็หาสังยุคของมันนะลูกมาคูณก็ไปทั้งเศษและส่วนสังยุคของมันนะลูกก็คือเปลี่ยนจากลบเป็นบวกแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นได้ว่า รูท4บวกกับรูท2นะฮะแบบนี้นะครับอันนี้ก็เช่นกันลูกคูณด้วย รูท4บวกกับอะไรครับรูท2นั่นเองนะฮะแบบนี้นะฮะเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปตัวสุดท้ายนะฮะเหมือนกันเลยนี่แหละครับเศษเป็น1ส่วนด้วย รูท2นะครับลบ1ฮะสังยุคของตัวนี้เป็นใครนะครับเราก็น่าจะรู้กันดีนะฮะ รู้แล้วเราก็เขียนลงไปนะฮะสังยุคของเขาก็คือ รูท2บวก1นั่นเองนะครับตรงนี้ก็คูณด้วย รูท2นะฮะบวก1นั่นเองเสร็จเรียบร้อยลูกเสร็จนะฮะนี่คือขั้นตอนแรกลูกคราวนี้ เสร็จปั๊บนะฮะเราก็ไปกันต่ออีกนิดหนึ่งนะฮะ คราวนี้นะครับต่อไปนะครับการหาคำตอบด้านล่างลูกด้านล่างนะฮะถามว่าใช้สูตรอะไรก็คือสูตรผลต่างนะฮะยกอีกครั้งนะครับก็คือ a กำลัง2ลบ b กำลัง2นะฮะเท่ากับอะไรครับ a บวก b คูณกับ a ลบ b ฮะนี่ก็คือสูตรที่เราจะนำมาใช้ในวันนี้ลูกนะสำหรับตำแหน่งข้างล่างนะครับต่อไปฮะสำหรับตำแหน่งบนนะลูกก็คูณก็ไปธรรมดานี่แหละนะครับนะ ส่วนก่อนคูณนะลูกตรงนี้เปลี่ยนนิดนึงนะฮะ เราจะนำนะฮะลบตัวนี้นะลูกลบตัวนี้ ไปไว้ตรงที่เลข1นะครับและตรงนี้เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายอะไรเลยครับบวกลูกนี่คือวิธีที่ปลอดภัยครับค่าไม่เปลี่ยนนะลูกแล้วก็สามารถทำได้ต่อไปก็เริ่มต้นเลยลูกเอา2คูณตัวนี้ก็ไปนะฮะก็จะกลายเป็น2รูท8ถูกไหมฮะ2รูท8บวก2คูณมาที่รูท6ครับก็จะกลายเป็นนะฮะก็คือ2รูท6ฮะโอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับส่วนข้างล่างนะฮะได้อะไรมาดูกันฮะ ข้างล่างวิธีคิดเหมือนเดิมเอารูท8ยกกำลัง2นะฮะรูท8ยกกำลัง2เนี่ยนะฮะก็คือรูท8คูณรูท8ได้รูท64รูท64นะครับ ถอดออกมาก็ได้เลข8ลูกแน่นอนต่อไปครับเอาตัวหลังยกกำลัง2ลูกก็คือรูท6คูณรูท6ได้รูท36วันย่อมได้6แน่นอนนะฮะโอเคแล้วก็ใส่เครื่องหมายลบลบตามสูตรตัวนี้ครับนี่ฮะเอาตัวหน้าและตัวหลังยกกำลัง2แล้วก็จับมาลบกันผมจะได้ผลคูณด้านล่างนะฮะต่อไปไปต่อฮะบวก ตรงนี้ฮะเอาลบรูท2คูณเข้าไปกลายเป็นลบ2รูท6ฮะ ต่อไปลบ2ไปคูณรูท4ได้เป็นนะครับลบ2รูท4ฮะนี่ก็คือผลลัพธ์ตัวนี้ฮะต่อไปด้านล่างครับ ด้านล่างเอาตัวหน้ายกกำลัง2ได้เป็นรูท6คูณรูท6ถูกไหมรูท6ยกกำลัง2ก็คือรูท6คูณรูท6ได้รูท36ถอดออกมาก็ได้6นั่นแหละครับ รูท4คูณรูท4ได้รูท16ถอดออกมาได้4ลูกโอเคเพราะมันคือ6ลบ4นะฮะต่อไปเลยครับตรงนี้ก็เอา2คูณเข้าไปลูกทั้งตัวหน้าตัวหลังได้เป็น2รูท4บวกกับ2รูท2ฮะแบบนี้นะครับต่อไปข้างล่างครับได้อะไรนะฮะ รูท4ยกกำลัง2ก็คือรูท4คูณรูท4ได้รูท16ถอดออกมาได้4ฮะ รูท2คูณรูท2ได้รูท4ถอดออกมาได้2มันคือ4ลบ2ลูกเสร็จ ต่อไปตรงนี้นะ เอาลบ1คูณเข้าไป ก็จะกลายเป็นลบรูท2ฮะ แล้วก็ลบ1ฮะข้างล่างครับ รูท2ยกกำลัง2ก็คือรูท2คูณรูท2ได้รูท4ถอดออกมาได้2ฮะ ต่อไปเอา1ยกกำลัง2ก็1คูณ1ก็ได้1เหมือนเดิมโอเคเสร็จเรียบร้อยลูกนี่ก็คือผลลัพธ์ถัดมานะครับ คราวนี้เสร็จเรียบร้อยเรามาดูคำตอบกันซิ เราสังเกตนะฮะว่าตรงนี้นะครับส่วนจะเป็น2ทั้งหมดนะฮะตรงนี้ครูอ้อมขออนุญาตเขียนด้านล่างแล้วกันนะครับเอาย่อๆก็พอ8ลบ6ได้ส่วน2ลูกตรงนี้ก็เหมือนกันได้ส่วนอะไรครับส่วน2ใช่ไหมเราก็เขียนไว้ดูกำกับไว้โอเคส่วน2ส่วนตัวนี้นะครับ2ลบ1ก็คือมีส่วนเป็น1นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นครูอ้อมก็จะยกลงมาเลยเมื่อส่วนเป็น1ก็คือได้ข้างบนลูกลบรูท2นะฮะลบรูท2ลบ1ลูกโอเคนะครับส่วนเครื่องหมายตรงนี้ลูกมีทั้งบวกทั้งลบนะก็ใส่ลบสักอันหนึ่งก็พอ โอเคคราวนี้พวกนี้มีส่วนเป็น2หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นหนูก็เอาข้างบนบวกลบกันได้เลยลูกบวกรูทบวก2รูท6กับลบ2รูท6หมดนะฮะลบ2รูท4บวก2รูท4หมดลูกต่อไปนะครับตรงนี้นะฮะ มันจะเป็น2รูท2ถูกไหมฮะ2รูท2ไปบวกกับลบรูท2ก็คือ2รูท2ลบ1รูท2ก็จะเหลืออะไรลูกตรงนี้ รูท2นั่นเองนะครับจุดนี้นะลูกอันนี้กับอันนี้ เดี๋ยวค่อยกระทำดีกว่าเนาะเอาไว้ก่อนเดี๋ยวทำเลยมันจะผิด เอาแค่นี้ก่อนแบ่งโซนก่อนนะอันนี้ควมยกมาตรงนี้นะครับต่อไปเอาที่เหลือครับเหลืออะไรบ้าง2รูท8ลูก อันนี้หมดเลยไม่เหลืออันนี้เหลืออะไรครับ2รูท2ลูก ต่อไปข้างล่างส่วนอะไรครับส่วน2ลูกโอเค ต่อไปเสร็จแล้วนะฮะตัวนี้ครูอ้อมขออนุญาตยกมาใกล้ๆนะครับลบ2ลบรูท2แล้วก็ลบอะไรฮะลบ1นะครับโอเคเสร็จเรียบร้อย ต่อไปตรงนี้ครูอ้อมก็จะลบออกไปนะครับ เสร็จแล้วสุดท้ายลบเท่ากับต่ออีกนิดนึง ตรงนี้นะครับ2รูท8บวกกับ2รูท2นะลูกเราก็กระจายให้เห็นภาพลูกตรงนี้ก็คือรูท8นะฮะหารด้วย2ครับบวกกับอะไรครับ2รูท2ลูกหารด้วย2ฮะ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนเดิมยกลงมาเลย ตรงนี้ครับตัดเลขได้ลูกตัดทิ้งก็จะเหลือรูทอะไรฮะรูท8ครับ ส่วนตรงนี้ฮะ2กับ2ตัดก็จะเหลือบวกรูท2ฮะ แล้วก็ ลบรูท2ดึงมาแล้วก็ลบ1ก็ดึงมาลูกโอเคเสร็จเรียบร้อยฮะต่อไปครับตัวนี้หมดลูกสุดท้ายก็จะเหลืออะไรครับรูท8ลบ1ลูกคราวนี้ลอกส่วนนี้ลงไปก่อนนะครับ โอเคนะฮะคราวนี้เสร็จเรียบร้อยนะฮะเราไปต่อส่วนสุดท้ายนะครับนะส่วนสุดท้ายแล้วนะฮะคราวนี้ตรงตำแหน่งของรูท8ครับนะตรงตำแหน่งของรูท8รูท8เนี่ยนะฮะตรงนี้เราก็ต้องทำการถอดรูทสักนิดหนึ่งครูอ้อมก็จะทำ พื้นที่เล็กๆตรงนี้นะครับในการถอดรูท8ฮะสำหรับรูท8มันก็คือเราแยกตัวประกอบออกมาลูก4คูณ2ฮะ แยกออกมาให้ตัวหนึ่งถอดรูท2ได้ลูก รูท4 4ตัวเนี้ยเมื่อเราแยกออกมาเนี่ยมันถอดรูท2ได้ถูกไหมเราก็ถอดออกมาได้เท่าไหร่เอ่ย2ส่วน2ตัวนี้ถอดรูทไม่ได้ก็ติดรูทเหมือนเดิมก็ นะครับได้ออกมาเท่านี้นะครับนะแล้วก็นำนะครับค่าทั้งสองค่าคูณกันก็ได้เป็น2รูท2นั่นเองนะครับนะนั่นก็คือจุดนี้นะครับคราวนี้เราก็มาต่อกันนิดนึงในส่วนสุดท้ายตรงนี้นะฮะ2รูท2นะครับลบ1รู้สึกว่าในช้อยเนี่ยนะฮะครูไม่แน่ใจว่าให้ตอบแบบไหนนะครับก็คือให้แทนค่ารูท2ด้วย 1.414 ลงไปนะครับเพราะว่าหนูก็ต้องแทนเพื่อตอบค่าประมาณตามช้อยนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็มาแทนกันลูกคราวนี้ตรงนี้มาต่อนะตรงนี้เลยแล้วกัน2รูท2ก็คือ2คูณด้วย 1.414 ลูกนะครับแล้วก็ลบอะไรออกลูกอันนี้ลบ1ตรงนี้ออกถูกไหมเราก็ลบ1ฮะควรได้อะไรส่วนสุดท้าย ก็ได้ทั้งสิ้นนะฮะเมื่อ2คูณ 1.414 เสร็จได้อยู่ที่2นะครับจุด818ลูกแล้วครับแล้วก็ลบ1ทิ้งนะครับ โอเคถามว่าได้เท่าไหร่ครับ ก็ได้อยู่ที่ 1.818 นั่นเองนะครับโอเคนะส่วนวิธีการลบนะครับลบอย่างไรในการลบทศนิยมลูกลบแบบนี้ครับทำบล็อกนิดนึงเผื่อบางคนไม่ทันนะฮะก็คือ 2.818 ลบด้วย1 1ตัวนี้นะลูกหนูวางตรงนี้นะลูกเพราะ1เป็นหลักหน่วยเท่ากับ2ซึ่งอยู่ในหลักหน่วยเช่นกันส่วนตรงนี้หนูก็ใส่จุดแล้วก็0 0นะฮะแบบนี้นะลูกแล้วก็จะได้ออกมาอยู่ที่ 1.818 นะฮะคราวนี้เราก็ไปดูช้อยลูกข้อไหนฮะ โอเค 1.818 นะครับ 1.818 น่าจะเป็นข้อนี้ด้วยนี่มัน เดี๋ยวดูนิดนึงนะครับตรงนี้ โอเคคูณ2เนาะตรงนี้เป็น2นะครับเดี๋ยวครูอ้อมแก้ไขนิดนึงนะฮะครูอ้อมเขียนผิดอยู่นะครับ2ลูก นะเพราะว่า2คูณ4ได้8เนาะ2คูณ1ได้2แล้วก็2คูณ4ก็ได้8เป็น828นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ 1.828 ตรงกับช้อยหมายเลข4ลูกคราวนี้ก็ลอกคำตอบลงไปนะครับ เดี๋ยวครูอ้อมเลื่อนให้นะครับโอเคฮะ โอเคนะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็จะจบการบรรยายไว้เป็นเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันรอบหน้าในโจทย์นะครับที่นะครับสนุกๆต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ